มาจ้า วันนี้พาออกมาแต่เว็น มาเบิ่งแล้วจ้า บักองุ่นสิยังบ่ แต่ว่ามันก็เบิดบ่เป็นดอก แต่ว่ามันก็แบบสุกเต็มที่เนาะจ้ะเนาะ เปลี่ยนสีเบิดแล้ว สุกเต็มที่แล้วจ้ะ มามามา เราสิพาตัดบัดที่นี่ มาจ้ะ มาตัดกัน เห็นบ่นั่น เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ ตอนนี้หน่วยเขียวก็บ่ผสมปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันสุกละ มาจ้ะ
What do you want me to
มาจ้ะ ตัดองุ่นกัน นี่
Gotta get, Mommy. It's a gift. It's a gift a day. It's
ก็คือแบบสุกเต็มที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ See this way. แดดก็ส่องส่องเนาะจ้ะเนาะ จะได้ให้แฟนตัดให้ มันสูง แดดก็ฮ้อนๆ เด้ ตอนแรกว่ามันสิเบิดหน่วยแล้ว แต่ว่ามันเบิดบ่เป็นนะจ๊ะเนาะ หน่วยเขียวมันก็ได้
And Mommy, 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 I see small one. Mommy, I
Oh, wow, you have a good eye, Mama.
Oh, it's small one.
Yes.
It's small one again.
Here, Mama, put this in a bucket.
Put it in the bucket?
Yes, good girl.
Okay.
Here, Mama.
Oh, big one.
Look it right here. Luna, come here, Mama. Here.
Mama, Mama.
More, more, more. Give it to Luna, Daddy.
I get the baby.
Come look this way, Baba. โอ้ ฮ้อนหลาย โอ้ เบิ่ง เบิ่ง อันนี้รู้จักแป๊บนึง แป๊บ แป๊บ นี่ โอเคเด้อ
I want to put the bucket.
อือฮึ ตัดไปกินแล้ว
I put the bucket. I put the bucket.
Grab onto the
I put the bucket, Mommy.
ให้มามาว้าวคนเรานะแบกกระตาโอ้โอ้ยมีหอดเห็ดเห็ดล่ม นี่เห็ดมาจ้ะเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆโอ
Okay.
้
No, mommy, no time.
เดินชัดแล้วนะมาจ้ะมึงจุ่มมัน จุ่มมันจุ่มบักใหญ่เลยแต่แซ่บแต่แซ่บ
Much fun.
แต่แกงแซ่บคักพี่เห็ด Bring the bucket, Luna. Oh, look at inside over there. มันหนูสิกลับสลับป้องเบิ่งดูจ้ะ
Monkey, the game, Mommy, I gotta go.
เต็มเลย
Bueno.
ของดี No, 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 I don't need it. Look at that. Oh, why they look so pretty?
Those are good right there.
Look it up there.
Those are good. The big one.
อือฮะ
They get it.
มันหน่วยใหญ่หน่วยงามกว่ากันไหมจ้ะ
Mm-hmm.
Wow, how we gonna get that? It looks so pretty.
Oh, Mommy, I want to put the bucket.
Yeah, Daddy gonna give it to you. Daddy give it to Luna. Ooh, หน่วยบักใหญ่จ้ะ There, right there.
I have it, Daddy. Oh, Mommy, I see someone. I see someone game. On,
Not yet, not yet.
Mom, Mom.
Wow, I want
I was Mom.
look at all over there, it's so big.
Oh, I want to get someone.
จ้ะมัน what
Oh, Mom,
มันหลายๆ เนาะจ้ะเนาะมีคนกิน
I want to put the bucket.
All of this looks really vibrant.
Oh, so dry. Okay, let's go back there, Mama.
What?
Let's go back. Take the bucket back to the bike. <laughs>
Right.
หนักอยู่ด้วยนะ It's very heavy.
Come on, inside.
I know. <laughs>
It's
หนักเลยจ้ะ
Ah,
อ่า
it's heavy. Oh, don't hold it.
Okay, Daddy, Daddy, it's so heavy, so heavy.
Oh, I gotta hold it.
Mm.
<laughs>
I gotta take the bucket away.
I got it.
I gotta put it down.
Uh-huh.
Go.
เปิดมันเบิดเลย อุ้ย อันนังเทิงอัน ทั้งต้นไม้มันเบิดงาม The one is on top is very big and looks super healthy, like healthy. Look at that.
Up there, yeah. That is so high.
พูจ้า โอ้ มามาสิพาไปกินส้มกันจ้ะ Nuna have daddy. Wow, you a big girl. พากันขี่จักรยานลงมา หนูก็เอา หนูเฮ็ดน้ำพริกมาด้วยจ้ะ เฮ็ดน้ำพริกมา เก็บบักซีดา เก็บบักกะทันมาแต่บ้านนะพร้อมเอาน้ำมาไว้ล้างพร้อมเนาะจ้ะเนาะมา มาจ้ะ มาจ้ะ หนูกะ บักพริกนะจ๊ะเนาะ ได้บักพริกมา น้ำจิ้มปลาแดกมา เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดสู้ซ่าสู้ซ่า แล้วหนูก็เอาน้ำใส่ขวดมา แล้วล้างมือนะจ๊ะเนาะ
I want to go there.
Oh, I need to wash my hands.
I want to go there.
<laughs> น้ำล้างมือ ล้างมือแล้วก็มาล้างบักองุ่นต่อ
I want with me too.
No.
Oh.
Let me see.
Oh.
You don't need.
Oh, I want to wash my finger.
หนูเก็บอัน บักซีดามาแต่บ้านพร้อม บักกะทันมาแต่บ้านพร้อม โอเค
I got my tail.
เดี๋ยวสิล้างบักองุ่นเนาะ
What's the game? Mommy, what's the work? What does it work?
It's it. More fun.
โอ้
How to find my bye. I'm gonna find my.
My speaker.
I'm gonna watch it.
เปียกมายอดแล้วจ้ะ
Mommy, what's the game? Mommy, what's
ล้างแล้วก็สีสวย
Oh, mommy, I want to get. I want to get.
อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาแดก
It's bird. It's bird.
Choo train gonna come soon, mama. อู้ หนู โอ้ยเนาะ ยังอยู่ในนี้อยู่หน่อยนึง เจ็บบ่ได้กิน โอ้ย หัวคนเลย ไปแล้วกับน้อง Nuna ปั่นจักรยาน แบบ เป็นมาองุ่นป่า องุ่นป่าเนาะจ๊ะเนาะ น้อง Nuna กับพ่อไปไกลอ่ะ น้ำจิ้มหนูใครจะว่ากวมเบิด ยำกินทางในมันเลยจ้ะในมันแซ่บ อาปากจ้ะ อำอำอำ ไม่เห็ดกอหญ้า เห็ดล่ม แต่เราไม่เก็บกินนะจ๊ะนะ
The pool's closed.
หืม
The pool is shut down.
อ่าฮะ
Oh, mommy, I want to get going.
มันสุดาอยู่บ้านหนู หวานหวาน หวานคัก
The bye. The bye.
สุดาน้อยบ้านเขามั้ง บ่แม่นขี้นกเด้
The garden.
Are you comfortable?
อืม เบิดเมียง
That is cookie ball.
Take a bite.
Hmm?
Take a bite to go get water. Or when you come back, bring electric bike.
All right.
I very thirsty. ไล่แฟนเปลี่ยนน้ำมัน
I'll be back, Luna.
Okay.
Hi, Mommy.
We have bottled water in the fridge.
I know my shoes.
Make video with Mama.
Bring her some star.
On it's covered on my shoes.
Put it on, Mama.
And I put if I don't, yeah, on I put water, then gonna come back.
Uh-huh.
Then gonna come back to be my dad. Yeah, I said the tea on my water.
อือฮึน้องนะบอก
The water something.
สันคอแห้งเธอ สันคอแห้งทูสัน
The water something. I can take. I can take out my shoes. I can take it up. I can be a dad. I can come back.
แซ่บ อุสดานี่แซ่บคักเด้อ
Wait, I'm gonna go. I'm going to get water.
ขอซื้อกับบ่ขายแซ่บกินรสน้ำเผ็ด
I want to take off. No, I do want this, Mom.
And I'm gonna bite you. จุบจุบมาเมียง จุบจุบยังคะ
Bye bye. Bye bye.
ปลาร้าแซ่บหลาย
Bye. Bye, Mommy phone. Bye, Mommy phone. Bye, Mommy phone.
Bye bye.
Bye bye, Mommy phone. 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 Bye bye, Mommy phone.
จุบจุบทำไงคะ
Oh, Daddy.
I know Daddy coming soon. Daddy bring water. You want this? You want bread? You want eat? แล้วจะเด้อโทรน้ำ แฟนก่อน
Oh, Mom, it's gone. It's time.
อือฮึ I know. Bye bye.
Bye bye.
Bye over here. Okay. Bye bye. See you.
See you.
กด subscribe
Subscribe.
กดกระดิ่ง
Subscribe.
ให้ Nuna ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
For Nina นะคะ
นี่นั่นนะคะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ค่ะกันนะคะ
ไว้เจอกันนะคะ
บายบายค่ะ